ปลาขาว
โอ้โหครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ อีสานบ้านเฮาครับ
อีสานบ้านเฮา
ได้กี่ตัวครับวันนี้
ได้ไม่ถึงร้อย
ใส่ปลาซิวครับ หลังจาก ฝนตก
อยู่บนหลังอีก
พี่น้อง
ติดมือเลยนู่น
นี่ พี่น้อง ลงสระครับวันนี้ โอเค โอ้โห มีปลานี่ด้วยครับนี่ปลาอะไรครับนี่เรียกปลาอะไร
ปลาปากเข็ม
ปลาปากเข็ม
ครับ
อะไรปลาปากเข็มปลาปากยาวบ่ นี่ นะครับ
ปากมันหัก มันติดปากเลยมันหัก
จริงๆมันยาวกว่านี้นะ
ครับแต่แบะทำปากมันหัก
ตะเบะนี่ <laughs> นะครับสนุกสนานครับอีสานบ้านเฮา ตอนเย็นนี่ได้ปลา ปากยาว นี่ นะ จากไหมครับเอ้ยตะเบะ
ไตรกันตูง
ไตรกันตูง ไตรกันตูงครับ วันนี้ลงสระครับใส่มองปลาซิว นี่ ได้ปลากันตูงตัวหนึ่ง แต่ยังไม่ได้ลงหว่านแหนะวันนี้ก็ใส่มองปลาซิว มองปลาซิวเท่านั้น นะครับพี่น้อง สนุกสนานครับ ครับผม
มาดูลูกนก มาดูลูกนก
นี่อะไรลูกนกอีก
ลูกนก
ลูกนกอะไรอีก โอ้ใส่มองอยู่นี่นี่ พาไปดูลูกนกอีกครับโอ้ยกำลังใส่มันๆเลย ไหนไปดูดิ
สามตัว
อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่ามั้ง
แม่มันไม่อยู่
ไหน
นี่ โอ้ มันเปียกฝนน่ะ
มันไม่เปียก เฮ้ย
อะไร
เห็ดเพาะ
เฮ้ย นี่
โอ้พี่น้องครับ
เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะครับ
นี่ใช่ไหม
เยอะแยะเลย นี่ น้อง มาดูรังนกครับเจอเห็ดเพาะครับ นี่
โอ้
นี่ เดี๋ยวดูรังนกก่อน
มีลูกด้วย
รังนกตัวเล็กครับ อีสานบ้านเฮาครับ ฝนตกครับ
เอาออกมาได้เมื่อกี้อ้นเอาออกมา
เฮ้ยอย่าเอาออกครับ
สามตัว
<laughs> น่ารักเลย
สามตัว
นี่น่ารักเลยครับ
สามตัวนะครับท่านผู้ชม สามตัวสามตัว
รังตัวเลย รังเล็กๆครับเนี่ย
เป็นนกสามตัวนะครับ
แต่มีอยู่3ตัว นี่มากับคนนี้ นี่ รังนกเล็กๆแต่ในนี้มีลูกนก3ตัว นี่ดูครับ นี่น้อง นี่กิ่งเขาครับ กิ่งเล็กๆแต่ไม่ทำร้ายเขา
เมื่อกี้
ไม่ทำร้าย แต่เจอเห็ดเพาะ อู้ นี่พี่น้อง
กินได้ไหมครับท่านผู้ชม
กินได้ครับ
เอาไปกินไหมหรือเอาไปปลูก
เด็กถามว่าเอาไปปลูกไม่ได้ครับลูก
ทำไมครับ
เอาไปกิน
ปลูกไม่ได้หรอครับ
ปลูกไม่ได้ครับ ข้างหลังเรา
ทำไมมัน
ใส่มองปลาซิว
เอาไปไว้บนกระท่อมไหมครับ
ครับเอาไปเก็บไว้ก่อนอ่ะไป จัดการเลย
ล้างก่อนไหม
ล้างก่อนเลย อันนี้คือบรรยากาศ สะโพก มือหนูตัวปริเลย ตัวพ่อโมเลยนี่สะโพก นี่คือบรรยากาศในสระนะครับ บรรยากาศ ตอนแรกจะมาใส่ปลาซิว แต่มาเจอรังนกตัวน้อยๆพอเดินมาเจอรังนก กลับเจอเห็ดเพาะครับ ข้างหลังครับใส่มองปลาซิว <laughs> พี่น้อง ครับ อันนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปใส่มองก่อน